หัวข้อต่อไปค่ะ สิบเอ็ดจุดสอง เอ เป็นการพิมพ์แบบสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ เหมือนกับหัวข้อหัวข้อก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเป็นแบบสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ที่ต้องใช้โปรแกรม crystalReport นะคะ ตอนที่ดาวน์โหลดมาโปรแกรมจะชื่อว่า FMCRPE สามสิบสอง นะคะ สามารถเอ่อเอามาจากในแผ่น แล้วก็ดูวิธีการติดตั้งได้ในสไลด์ก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับในงานนี้จะต้องใช้คู่กันกับอีกหนึ่งรายงานนะคะ รายงานนี้จะเป็นใบปะหน้านะคะ อย่างที่เห็น เป็นใบที่เป็นยอดสรุปค่ะ แล้วเราก็ต้องไปพิมพ์อีกรายงานหนึ่งซึ่งเป็นใบรายละเอียดนะคะ สำหรับอีกรายงานหนึ่งที่เป็นรายละเอียดจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ เป็นสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ส่วนที่สองนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขข้อมูลเนี่ยเหมือนกับรายงานที่พิมพ์ไปแล้วในสไลด์ก่อนหน้า ที่มีรหัสเมนูว่า พี เอส โอ ซี พี สอง ค่ะ แต่รายงาน พี เอส โอ ซี พี สอง ไม่ต้องใช้ crystalReport นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองรายงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูวิธีการพิมพ์ในโปรแกรมนะคะ รายงานสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ที่ต้องใช้ ENGINE ของ crystalReport นะคะ อยู่ที่หัวข้อรายงานติดต่อข้างนอก เมนูชื่อว่าแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบ สปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ส่วนที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องใช้คู่กันกับเมนูรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบ สปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ส่วนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ใส่เดือนเป็น ศูนย์สอง นะคะ วันที่นำส่ง นำส่งไม่เกินวันที่ สิบห้า ของเดือนมีนาค่ะ เราก็จะได้รายงานที่เป็นใบปะหน้านะคะ หรือสปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ส่วนที่หนึ่ง หน้าตาตามนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเสร็จแล้ว เราจะใช้ปุ่มตรงนี้นะคะ close ถ้าเป็นโปรแกรมที่ใช้ ENGINE crystalReport เราจะใช้ปุ่ม close ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ออกจากเมนูนี้นะคะ เราจะมาพิมพ์สปสหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ส่วนที่สองกันค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ ใส่ช่วงเดือน ใส่วันที่นำส่ง สิบห้า ศูนย์สาม สองห้าห้าแปด ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนะคะ เป็น ผู้ลงนามคนที่หนึ่งนะคะ คลิกโอเค ก็จะได้หน้าตาของสปส หนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ส่วนที่สอง ตามนี้ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเอาตามฐานข้อมูลที่เราข้อกำหนดระบบเงินเดือนระบุไว้ยังไงนะคะ แล้วระบุไว้ว่าคนที่หนึ่งคือนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ดูเสร็จแล้วก็กดปุ่ม close นะคะ กลับมาที่เมนูหลักค่ะ สำหรับการพิมพ์นะคะ สปส หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ที่ต้องใช้ ENGINE crystalReport ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ